สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด มดดํา คชาภาเผยสถานะเจเจตรินกับปิ่น เก็จมณีหลังถูกโยงคู่รัก เก้าสิบ เซ็นใบหย่าเรียกได้ว่าจากกระแสข่าวลือดารา เก้าสิบ เซ็นใบหย่าก็ทำให้ชาวโซเชียลพุ่งเป้าไปที่คู่ของเจเจตรินกับปิ่น เก็จมณีแต่ว่าทั้งคู่ก็ยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆกับกระแสข่าวดังกล่าวล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่พิธีกรคนดัง มด¼ คชาภาได้อ่านข่าวของเจเจตรินกับปิ่น เก็จมณีที่หลายคนได้เดากันว่าเป็นคู่รักดาราย่องเซ็นใบหย่าและมดดําเองก็ได้เผยขึ้นมาในฐานะที่รู้จักและสนิทกับปิ่น เก็จมณีโดยบอกว่าที่ผ่านมาปิ่นกับเจอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบว่าเริ่มต้นเลยแต่ไม่รู้ว่าเซ็นใบหย่าจริงหรือเปล่าเราไม่รู้และก่อนหน้านั้นมด鼩าเผยว่าปิ่น เก็จมณีได้โพสต์สตอรี่การ์ตูนแอนิเมชันลงใน ไอ จี ประมาณว่าฉันไม่ได้เสียใจฉันไม่ได้มีความสุขเหมือนกันและก็โพสต์คลิปอยากเกลียดกันก็พอของ บี ไฟว์ ท่อนสุดท้ายอยากเกลียดกันก็พอและล่าสุดสตอรี่เป็นคำคมถ้าเขารักเราจริงอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเขาจะไม่ทำแต่ถ้าเขาทำนั้นเพราะเขารักแค่ตัวเขาเองขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ